นะคะสำหรับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตด้านการเกษตรทั้งนี้นะคะไม่ใช่ด้านการเกษตรอย่างเดียวแต่ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของไทยเป็นการบ่มเพาะคุณลักษณะที่ดีของเด็กให้รู้จักการเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่มีทั้งภาคปกติและนานาชาตินะคะด้วยการลงแขกเกี่ยวข้าวในโครงการอโกรทัวร์ลงแขกเกี่ยวข้าว at เค เค ยู สองพันยี่สิบสอง ที่แปลงสาธิตป่าสักสายรหัสคณะเกษตรศาสตร์นี่เองค่ะ โดยพิธีเปิดนะคะก็เป็นวันแรกแน่นอนนะคะวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลา เก้านาฬิกาค่ะที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้มีการจัดกิจกรรมอโกรทัวร์ลงแขกเกี่ยวข้าว at เค เค ยู สองพันยี่สิบสอง ขึ้นณแปลงสาธิตเกษตรนะคะหรือว่าแปลงเกษตรสาธิตป่าสักสายรหัสที่เรารู้จักกันดีนะคะของคณะเกษตรศาสตร์ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนะคะรองศาสตราจารย์ดรดารุณีโชติทยางกูลค่ะซึ่งก็มีผู้บริหารคณะเกษตรศาสตร์คณะครูนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งและสองภาคปกติและนานาชาติของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวนสามร้อยห้าสิบคนนะคะในวันแรกเนี่ยจะเป็นน้องๆอนุบาลสองเป็นพี่ใหญ่มาก่อนนะคะส่วนวันต่อมาวันพุธที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นน้องๆอนุบาลหนึ่งนะคะก็ นำโดยท่านคณบดีคณะศึกษาศาสตร์และรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นศาสตราจารย์ดรสุมาลีชัยเจริญแล้วก็ยังมีนักศึกษาปริญญาตรีโทเอกสาขาพืชไร่นะคะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีการแบ่งโซนของการจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ไปในแต่ละฐานนะคะจะมีเรื่องของการเรียนรู้วิธีการเกี่ยวข้าวเกี่ยวยังไงยังไงนะคะการนวดข้าวกระบวนการสีข้าวการปิ้งข้าวจี่การทำข้าวพองนะคะแล้วก็กระบวนการด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้าวกับวิถีเกษตรนี่แหละนะคะซึ่งท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นรองศาสตราจารย์ดรดารุณีโชติทยางกุลท่านก็บอกว่าเด็กนักเรียนสาธิตเนี่ยได้ลงแปลงปลูกข้าวเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะและเดือนนี้วันนี้นับว่าเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนได้เห็นวิถีชีวิตของกระดูกสันหลังของชาติสะท้อนให้เห็นกระบวนการผลิตข้าวและเห็นคุณค่าของข้าวทุกเม็ดโดยมีพี่นักศึกษาสาขาพืชไร่คณะเกษตรศาสตร์ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตนะคะซึ่งน้องๆก็เรียกว่าเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้าวจีข้าวการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์วาดภาพการติดสติ๊กเกอร์เหล่านี้เด็กๆจะได้เห็นว่าประเพณีวัฒนธรรมไทยผูกพันข้าวนะคะผูกพันกับข้าวข้าวคือชีวิตของพวกเราประเทศไทยเราส่งออกข้าวเป็นลำดับหนึ่งของโลกมาเป็นเวลานานเป็นเรียกว่าลมหายใจของเราที่มีกินมีใช้ในทุกวันนี้การเรียนรู้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือเรียนรู้ในพื้นที่จริงแหล่งปลูกข้าวธรรมชาติขอบคุณพี่ๆนักศึกษาสาขาพืชไร่ที่ช่วยดูแลและจัดเตรียมงานตั้งแต่อโกรทัวร์นะคะเมื่อครั้ง เรียกว่าปลูกข้าวนู่นแหละนะคะเมื่อจบไปแล้วนะคะครั้งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเกี่ยวข้าวซึ่งกิจกรรมเหล่านี้สามารถนำประสบการณ์ที่ได้ไปทำการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเกษตรเชิงท่องเที่ยวผสมผสานกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะนอกจากนั้นท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ยังพูดต่ออีกนะคะว่าจุดเด่นก็คือ นักศึกษาสาขาวิชาพืชไร่ชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สามเนี่ยเป็นผู้ดูแลแปลงนาสาธิตและจัดโซนกิจกรรมเนื่องจากว่าเป็นทักษะที่ต้องการให้นักศึกษาเกษตรศาสตร์เนี่ยมีความต้องการมีความสามารถจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศการเกษตรถือว่าสอดคล้องกับยุคปัจจุบันที่มีการสนับสนุนสนับสนุนปลูกฝังให้เยาวชนของชาติซึมซับความดีงามที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและก็เป็นรากเหง้าที่สามารถพัฒนาไปเป็นการท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ได้จะทำให้เป็นวิถีวัฒนธรรมที่เกิดความยั่งยืนต่อไปนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ท่านได้กล่าวในช่วงของการต้อนรับน้องๆและก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในส่วนของนักศึกษากันด้วยนะคะมาถึงผู้นำทัพเด็กๆน่ารักนะคะท่านคณบดีคณะเกษตรคณะศึกษาศาสตร์และรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นศาสตราจารย์ดรสุมาลีชัยเจริญนะคะท่านก็สนุกสนานนำเด็กนำเด็กๆมาร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งท่านก็ได้พูดถึงการนำนักเรียนโรงเรียนสาธิตมาเรียนรู้ในพื้นที่แปลงเกษตรจริงของคณะเกษตรศาสตร์ในครั้งนี้ท่านคณบดีก็บอกว่าการทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยสอดคล้องกับทฤษฎีการศึกษาก็คือการออกแบบสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับชั้นเรียนโดยนำเด็กนักเรียนไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริงวันนี้เป็นกลุ่มนักเรียนชั้นอนุบาลสองภาคปกติและนานาชาติจำนวนสามร้อยห้าสิบคนส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นน้องๆนักเรียนกลุ่มชั้นอนุบาลหนึ่งทั้งภาคปกติและนานาชาติซึ่งคาดหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้จะสามารถบ่มเพาะคุณลักษณะที่ดีของเด็กให้ได้เรียนรู้ถึงชีวิตวัฒนธรรมการเกษตรและสามารถบูรณาการได้กับชีวิตจริงในอนาคตการเรียนรู้วิถีเกษตรพร้อมสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามด้วยการลงแขกเกี่ยวข้าวครั้งนี้เด็กๆได้เรียนรู้วิถีการเกษตรรวมถึงวัฒนธรรมการเกี่ยวข้าวการนำเด็กๆมาทำกิจกรรมซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วคือการดำนาปลูกข้าวเด็กได้เรียนรู้ว่าหลังจากฤดูดำนาแล้วพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวออกรวงเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์ในการเกี่ยวข้าวโดยตรงกับการมาในครั้งนี้มีการบูรณาการเข้าไปกับชีวิตเด็กเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนสาธิตและคณะเกษตรศาสตร์จึงถือว่าเป็นการบูรณาการศาสตร์องค์ความรู้ได้อย่างลงตัวนะคะซึ่งท่านก็ได้โอ้โหเรียกว่าเล่าถึงกิจกรรมนี้ได้อย่าง เรียกว่าปลื้มปริ่มเลยนะคะที่เด็กๆมีความสุขสนุกสนานถึงแดดจะร้อนแต่เด็กก็ได้เรียนรู้เรื่องของความลำบากเนี่ยชาวนาตากแดดร้อนกว่าเราเยอะอะไรประมาณอย่างนั้นให้เด็กได้เรียนรู้จริงๆนะคะ